สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาหมู่เท่ไปหาเลาะกินของแซ่บๆ อยู่ถนนคนเดินนครพนมค่ะ มาร้านแรกเลยค่ะพี่น้อง ร้านนี้เป็นร้านปากหม้อนครพนมค่ะ แอมสั่งข้าวเกรียบปากหม้อนะคะทุกคน บ่รู้ว่าผู้ใดเคยกินบ่ค่ะพี่น้อง หมู่เท่บอกว่าอยู่ชัยภูมิไม่เคยกิน มาเคยกินอยู่นครพนมค่ะพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บค่ะ ผู้ใดบ่เคยลองก็มาลองเด้อจ้า ร้านต่อไปก็สิเป็นยำค่ะพี่น้อง หมู่แอมสั่งยำแซลมอนจ้า เผ็ดเผ็ด
พอไหมคะ ใส่อีก
ค่ะ
บอกว่าเผ็ดๆ นะ
เอาออกนิดนึงค่ะ โอเค โอเค
ได้นะคะ ซีฟู้ดปลาร้าเนาะ
ค่ะ
โอ้โห แบบเลิศนะคะ ลูกค้าร้องเลย ถ้าเผ็ดเผ็ดเผ็ดจริงๆ นะเนี่ยเผ็ด เพราะว่าเผ็ดสองเผ็ดไง
อ๋อ แสดงว่าแม่ค้ากินเผ็ดด้วยนะ
ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอก แต่ส่วนมากลูกค้าถ้าสั่งเผ็ดก็คือจะธรรมดา อันนี้คือสั่งสองเผ็ด ก็เลยต้องเยอะหน่อย
แม่ค้าบอกว่าสั่งสองเผ็ด หมู่แอมกับหมู่เท่ลอกบักคักพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ร้านนี้เลิศแฮงค่ะ <laughs> ต่อไปหมู่แอมก็ไปสั่งหมูสโลงค่ะพี่น้อง เห็นหน้าตามันแปลกๆ พี่น้องค่ะ ก็เลยแบบจัดลองเบิ่งดู มันสิแซ่บบ่
ชิมก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
หมูสโลง
มันคือหยัง บ่เข้าใจกัน
มาร้านต่อไปค่ะพี่น้อง ร้านนี้หมู่เท่สั่ง บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าหยังค่ะ <laughs> สั่งอย่างเดียวกินอย่างเดียวค่ะพี่น้อง อันนี้ร้านนี้หมู่เท่ก็อยากกินค่ะ หอยเชอรี่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแม่นบ่บุพี่น้อง ไปย่างมา มี FC หมู่เท่ขอถ่ายรูป ป๊าด เดี๋ยวนี้ลาวเป็นคนดังเด้อค่ะ แล้ว ได้ของกินเต็มไม้เต็มมือแล้ว ก็สิไปนั่งริมโขงเด้อค่ะพี่น้อง
ฟังเพลงริมโขง
ดู ดู
นี่
บรรยากาศแบบโคตรชิลเลยอะ
นี่ ไง
หิว
ฟังเพลงไม่รู้จะฟังข้างซ้ายหรือข้างขวา
มีทุกอัน
มีทุกอันนะคะ
ดนตรีสดก็มีนะ
เออ ไปกินข้าว ชิลเหมือนนั่งอยู่บ้านน่ะ
สุดยอด
นครพนมนะคะ เมืองสงบ
สโลว์ไลฟ์
สโลว์ไลฟ์ ทุกคนดูดิ
อื้อหือ
150 เลิศนะ
เป็นไงรสชาติ
อร่อยมาก
แล้วสั่งเผ็ดๆ นะเนี่ย
แม่ค้าแบบว่า เกือบทำให้เราน็อก พี่ลองชิมดู อร่อยมาก
โอ้ น้ำลายแตก จริงฝีมือหมูแอมก็สุดยอดเหมือนกันนะนี่ อื้อหือ ครับอ่ะ
ใช่ไหม
ครับ ครับ เมนูนี้หมูแอมนำเสนอ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
อื้อหือ เอาครับ ว้า ป๊า
จริงๆ มันกรอบกว่านี้นะ แต่ว่าเราเดินมาไง
เดินนาน
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ยามเฮาสองคนว่าง นานๆ ทีได้ว่างแบบนี้ ก็เลยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าหมู่แอมกับหมู่เท่เฮ็ดหยังกัน อย่างน้อยๆ เฮาก็ได้ออกจากค่าย หาหยังกินแบบแซ่บๆ ค่ะ มี 24 ชั่วโมง หมู่แอมกับหมู่เท่ทำงานไปแล้ว 20 ชั่วโมง <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วหมู่แอมกับหมู่เท่ก็สิได้ไปไลฟ์สดขายของ ผู้ใดติดตามอีหลีกะเห็นหมู่แอมกับหมู่เท่ไลฟ์สดขายของซุมื้อเลยเด้อค่ะ เฮาสองคนฟ้าวสร้างเนื้อสร้างตัว ถ่าบักเจิดอยู่เด้อค่ะ อายุเฮามีแฮงสู้งานอยู่ ก็สู้ต่อไปค่ะพี่น้อง ผู้ใดเห็นภาพนี้ก็อย่าฟ้าวหัวเด้อค่ะ
นี่ไงช้อนนี่เหรอ
ลาวเฒ่าแล้ว ลาวอยากเฮ็ดหยังก็ให้ลาวเฮ็ดโลด หมู่แอมรับได้เสมอเด้อ